สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็อยู่ในห่วงการตัดหญ้า ไหนแล้วก็ม้วนนะครับวันนี้กับบรรยากาศฝน ฟ้าครึ้มนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้ตอนเช้าก็ครึ้มเลยแล้วก็อ่าก็มีน้ำท่วมขังในแปลงหญ้านิดหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก้อนที่เจ็ดอยู่ในเครื่องนะครับวันนี้ตัดสองแถวตัดแถวครึ่งนะครับได้เจ็ดก้อนนะครับ ได้เจ็ดก้อน ก้อนที่เจ็ดนี่บอบอใหญ่ไปไหนนะครับเนี่ย ไม่หนักเท่าไหร่เบาๆ อ่านี่คือก้อนที่เจ็ดเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวเอารถ เก็บก่อนนะครับทีนี้ วันนี้ตัดแถวครึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ตัด เมื่อวานนี้ ตามที่นี่ก็ตัดไปแถวครึ่งนะเมื่อวานเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเอารถจอดก่อนนะครับ ครับผมก็เอารถจอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับ กำลังสั่งผ้าเต็นท์มาคุม รถไว้นะครับตากแดดตากลมตากฝนนะครับตากฝนก็คือ เราถอดตัวครอบออกเวลาฝนตกมามันจะเข้าซีลูกปืนนะครับทำให้มันเป็นสนิมแล้วก็ลูกปืนแตกนะครับอนาคตก็ จะชำรุดนะครับ ก็สั่งผ้าเต็นท์มาคุมไว้อยู่นะครับเนี่ย ทั้งหมดวันนี้เจ็ดก้อนนะครับก้อนที่เจ็ดก็ได้ประมาณสัก ม้วนหนึ่งแต่ไม่ไม่แน่นดีนะครับแต่ว่าทุกม้วนนี่แน่น แน่นน้ำด้วยแล้วก็แน่น แน่นมากเลยนะครับเนี่ย ยกแบบ น่าจะได้รอบละสองเที่ยวแล้วครับเอาซาเล้งมาขนเนาะ เมื่อเช้านี้พอดีน็อตหลวมนะครับได้ถุง ถุงเครื่องมือนะครับมาซ่อมรถตัดหญ้านะครับ มาซ่อม มาซ่อมรถตัดหญ้าเมื่อเช้านี้ พอดีน็อตหลวมเจอก่อนเฉยๆนะครับถ้า ถ้าไม่ได้เจอก่อนนี่ก็ พัง น่าจะพังเหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วนี่ไม่เจอก็คือใช้ไปใช้ไปก็คือพังเลยน็อตหลุดออกนะครับ อันนี้ รถนะครับเรา เอาอุปกรณ์การเลี้ยวมาก่อนนะครับนั่นคือคีมล็อกนะครับคีมล็อก อ่าคีมล็อกก่อน ตัวเลี้ยวตัวนี้ต้องใช้คีมล็อกนะครับเดี๋ยวคีมล็อกวางไว้ตัวนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาไอ้นี่เดี๋ยวเอาหลบๆไว้ก่อน หลบไว้แถวนี้ คีบไว้แถวนี้ก่อนนะ อ้าว ผมทายเอียงให้เบิ้งเนี่ยโอ้ เอาไว้นี่ละมีผู้หลักดอกนะครับ ไปเดี๋ยวซาเล้งออกมา กุกกักกุกกักนะครับหน้างานนะครับหน้างาน เพิ่ง อ่าพอดีรีบนะครับเมื่อเช้านี้รีบแบบรีบมาตัดให้มันเสร็จกลัวฝนตกก่อนนะครับ กลัวฝนตกไม่ใช่กลัวฝนตกก่อนกลัวฝนตกอีกนะครับก็เลยรีบมาตัดไม่ได้ถ่ายตอนตัดถ่ายตอนนี้ให้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วเอาซาเล้งมาขนก็จะเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยว ข้างบนจะพาขึ้นไปดู แปลงหญ้าในข้างบนนะครับ แต่ว่าวันนี้ครึ้มทั้งวันน่าจะได้เฝ้าวัวนะเดี๋ยวมันขึ้นวัดครับเดี๋ยวไปเอาซาเล้งกันครับนี่ก็สองเที่ยวได้สี่ก้อนนะครับเอามาลงไว้แล้วหนึ่งก้อนสองก้อนที่เดิมสามก้อนแล้วก็สี่ก้อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสามก้อนจะเอาลงไว้ข้างล่างนะครับสามก้อนจะเอาลงไว้ในแปลงนาแต่ไม่แน่ใจว่าฝนตก น้ำจะขังหรือเปล่านะครับต้องเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาลงหรือเปล่าไม่งั้นก็เอาลงไว้ตามตามนี้แหละครับเนี่ย โอเคครับ ขนกันต่อ ครับเที่ยวที่สามสามก้อนนะครับเนี่ยสามก้อนสองก้อนบักย่างหนักเลยนะครับก้อนที่สามกับเครื่องหนึ่งหนักๆอยู่แต่ว่ารถซาเล้งของเรามันคล่องตัวนะครับเราใส่สเตอร์หลังใหญ่นะครับสเตอร์หลังห้าสิบเอ็ดฟันนะครับสเตอร์หน้าน่าจะสิบสี่ฟันนะครับใช้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับ หนักมาได้กับบรรทุกได้นอกจากเหล็กสีขาดก้อนนะครับไป รอบเที่ยวสุดท้ายแล้วจะได้ปล่อยวัวกัน ครับนี่ก็เอาขนมาสาม เที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เจ็ดก้อนนะครับเจ็ดก้อน สามเที่ยวเจ็ดก้อนนะ แต่ว่าวันนี้เอาสองก้อนมาลงคู่กันไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวหรือว่าจะเอามาคู่อีก ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับเป็นสองก้อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนฝนมันจะ ลินลินตกตกลินลินอย่างสี่นะครับ อันนี้มันก็อยู่ในเขาเอิ้นนี่ยังก็อยู่ในอยู่ใน อยู่ในลมนะครับอยู่ในเถิบเนี่ย เจ็ดก้อนที่จริงก็บ่อยากตัดมือละเจ็ดก้อนนะครับที่จริงอยากตัดวันละแค่วันละห้าก้อนเพราะว่าอ่า จากที่มองดูแล้วหญ้าบางทีก็เหลือนะครับแต่ว่ามันเหลือเพราะว่าผมก็ดูแล้วแหละว่าหญ้ามันเป็นหญ้าไอ้ หญ้าน้ำท่วมเนาะมันก็สิเหลือเป็นธรรมดาเนี่ยจังหมองนี้นะครับนี่หญ้าน้ำท่วมเนาะ มันก็สิมีกินมีหยังจังซี่เนาะครับเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะ บ่แม่นว่าเจ็ดก้อนแล้วมันกินเอ่อห้าก้อนขนาดห้าก้อนยังกินบ่ค่อยเบิดลดปริมาณลงอีกนะครับก็อาจสิบ่แม่นนะครับเผื่อว่าหญ้า อ่าตรงที่เราตัดมาให้กินอาจจะไม่อร่อยนะครับมีกินน้ำกินอหย่างจังซี่นะครับ นี่ ก็ไม่เป็นไรวันนี้เจ็ดก้อนเพราะว่าตัดตัดสองแถวตัดแถวครึ่งนั่นแหละครับแถวกลัวๆป้าเฮาก็ขั้นตอนนี้ก็จะเอาเชือกออกก่อนนะครับแล้วก็จะไปปล่อยวัวออกมาครับเรียบร้อยนะครับเชือกก็ ม้วนออกมาจาก อ่าหญ้าแล้ว ตรงนี้ก็เอาเป็นสองม้วนนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาคู่ละสองมาใส่หนีสองมาไว้หนีสองก็เลยอ๋อไม่เป็นไรถ้างั้นก็ให้มันแบบถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะห้าห้าก้อนเท่าเดิมแต่ว่าก็เลยไม่เป็นไรงั้นก็เพิ่ม เพิ่มจุดแล้วกันเพราะว่าอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับฟ้าเออหญ้า หญ้าในแปลงเดียวกันแต่ว่าพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับบางหม่องกับยาวบางหม่องกับงามบางหม่องกับบ่งามบางหม่องกับมีแห่งบางหม่องกับน้ำท่วมขังคักจังซี่เนาะครับหญ้าในคนละแปลง ก็คนละคนคนละอย่างกันอยู่นะครับหญ้าแปลงเดียวกันแต่คนละอย่างนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะไปปล่อยวัวออกมาแล้วนะครับวันนี้บรรยากาศครึ้มนะครับอ่าน่าจะได้มาลัดงัวเบิดมือนะครับน่าจะได้ น่าจะได้ลัดงัวนะ ลัดงัวก็คือนี่ ยานงัวขึ้นเนี่ยครับเมื่อวานมันขึ้นไปโน้นเพิ่นเนาะครับเมื่อวานเดี๋ยวบ่ทันได้ไปเบิ่งกันหม่องทีสีล้อมนะครับเดี๋ยว โอเคครับผมไปปล่อยงัวมาก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องทีสีล้อมสีหยังกันเนาะต่อนะครับ ครับ ปล่อยวัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ยืนถ่ายอยู่หน้าประตูนะครับอันนี้ เจ้าหมูตอนนะครับแม่หมูตอน อันนี้เป็น เอฟ สอง เอฟ สอง วัวสาววัวรุ่น นะครับ พวกนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อันนี้เป็น เอฟ สอง เอ้ย เอฟ หนึ่ง ลูก ลูกอนาคตพอพันธุ์อันนี้ ตัวผู้อันนี้เป็น เอฟ สอง เอฟ สอง ตกน้ำเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง น่าจะท้องแล้วตอนนี้สวย ตอนนี้เลือดร้อย ตัวนี้แม่นี่นี่บ่หูอย่างเลยห้องอย่างเดียวครับเนี่ย อยู่ใน ขอกขอกหนึ่งก็สิมีประมาณนี้แหละครับงัว ก็สิมีแม่ห้องแม่อีหยังเนี่ยนะครับ งงมันเลยครับพุ่นมันเลยแล่นลงไปกินอย่างทางพุ่นนะครับปกตินะ แล่นไปกินซื้อได้แต่บ่รู้ว่าแซ่บหมูบ่แซ่บไปอย่างเดียวเนาะนี่ทีมงานนี่นะครับโอ้ กินหญ้าอ่อนแล้วครับขี่จากนะครับ ถ่ายเร็วนะครับกินหญ้าอ่อน อันนี้ซับประกอบ กินหญ้าเร็วขี้อ่อนขี้ จาก ชากิขี้จาก ก็ วัวเดี๋ยวมันวัวเดี๋ยวงัวมันจะหาเลือกกินเองนะครับว่ามันจะมากินกองใดนะครับเพราะว่า หญ้าแต่ละกองหญ้าแต่ละม้วนไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน อยู่หัวอยู่หัวงานหน้าอยู่ปลายงานหน้าอยู่กลางงานหน้าจริงๆนะครับนี่แต่ว่าสองก้อนนี้ผมทำไว้สวยๆเลยครับนี่ผมคัดเลือกมาหญ้าไหนแบบเพียวเลยสวยๆเลยครับนี่ เฮ้ยพวกนี้แต่ว่านี่ มันจะมีอีกก้อนหนึ่งสองก้อนน่าจะเป็นก้อนนี้ก้อนนี้จะเป็นหญ้า หญ้าธรรมชาตินะครับหญ้าหวาย นี่มันจะมีอีกก้อนหนึ่ง ใครชอบหญ้าหวายนี่มาแปลงนี้เลยนี่มาวันนี้เลยหญ้าหวายแก่สามเดือนหญ้าหวายแก่แปดเดือนต้องบอกว่าจังซี่นะครับเพราะว่าเป็นหม่องที่บ่ตัดจักเทียนะครับเพราะว่า คายคายนะครับเนี่ยคายเลยเห็นป่ะครับกินเข้าไปแล้วคายนะครับ ลำต้นมันมีกลิ่นนะครับมันก็เลยคาย บ่แม่นว่างัวมันก็สิกินนี่ยังก็เขาเอิ้นเลย บ่แม่นงัวมันสิกินนั่น กินตลอดว่าแต่เป็นหญ้าเขียวมันบ่แม่นนะครับนี่นี่ นี่แม่นี่นี่ท้ายไกลๆมันมันซนอย่างเดียวเลยครับแต่มันไม่มีอะไรนะมันชนไอ้นี่เฉยๆนะแบบว่าบ่ได้ตั้งใจซนนะครับแบบมันเดอะออกเฉยๆนะ อันนี้เป็นหญ้าหวายนะครับม้วนมันจะมีม้วนหญ้าหวายอยู่ประมาณสองม้วนม้วนนี้หรือเปล่านะที่หญ้าหวายจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่าหญ้าหวายพร้อมกับ หญ้าหวายพร้อมกับ พี่ อันนี้บ่กะบ่น่าสิแม่น หญ้าหวายพร้อมกับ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 นี่ หญ้าหวายเออซ้นกันนะครับนี่ เก่งหลายนะครับนี่หญ้าหวายพร้อมกับ พร้อมกับนี่ก็สิว่าอย่างละพ่อกับนี่พร้อมกับหมู่นี่ โอ้ยอธิบายบ่ถือพร้อมกับพร้อมกับอยู่นะครับหญ้าหวายพร้อมกับ หญ้าแห้ง พร้อมกับหญ้าแห้งที่น้ำท่วม พร้อมกับหญ้าแห้งน้ำท่วมแล้วก็พอดีเมื่อคืนฝนตกใส่ก็เลยคืนชีพเป็น ซุ่มๆแล้วก็มีกลิ่นหญ้าเน่าไปน้ำกันนะครับไปน้ำตัวกับบ่เป็นหยังนี่ อีนี่คือตัวที่เฒ่ากว่าหมู่ในคอกแล้วนะก็คือผ่านแดดผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว อาจสิมักจังซี่นะครับอาจจะชอบอย่างนี้ แต่ว่าพวกอื่นก็นี่ หญ้าไหนล้วนๆเลยนะครับเจ็ดก้อน กินมาลักจอกแก๊กมาลักแก๊กจอกกันอยู่นี่นะครับ อันนี้ทางลงไปหากินแอกนะครับหากินสะสะอ่าเอียงเกาะแอกหาปลานะครับหาปลาเป็นคลองน้ำสาธารณะกั้นระหว่างอำเภอพลกับอำเภอหนองสองห้องและก็กั้นกับอำเภอประทายโคราชนะครับติดโคราชด้วยเนี่ย ก็เฮาก็สิเห็น อ่าเอียงเกาะ สมาชิกเพิ่นลงมาหา ปลาหาอย่างกัน นะครับ เพิ่นพากันไปสูบปลานะครับเนี่ยสูบปลาสูบนั้น ลงไปพูนมัน ของเฮาก็ บ่ติดนะครับของเราไม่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 ติดคลองน้ำนะบ่ติดแอกนะครับบ่ติดห้วยแอกนะครับถ้าเปิดดูในแผนที่ก็จะขึ้นเลยห้วยแอกนะครับแอกนะลงไปฮอดพุ่นนะครับปูนฮอดสัตแทดฮอดปะท้ายฮอดเอียงพุ่นนะครับ ลงไปแม่น้ำมูลนะครับแต่ว่ามันก็จะไหลเป็นสาขาย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับสะแทด แล้วก็ลงไปแม่น้ำมูลไปเรื่อยๆเนาะครับเนี่ย แต่ว่าต้นกำเนิด มาจากละเริงหวายนะครับละเริงหวายอำเภอพ้นเนี่ยนะครับพอละเริงหวายน้ำล้นน้ำล้นสปริงเวย์หรือว่าน้ำล้นสปริงเวย์ว่าน้ำล้นหมองตาน้ำไหลออกมาก็สิไหลลงแอกนี่แหละครับแล้วก็ ระหว่างทางด้วยผ่านหมู่บ้านมาเยอะแยะนะครับ ไหล พอฤดูฝน พอฤดูฝนบ้านผม ฝนบ่ตกแต่ว่าอยู่ในตลาดหรือว่าอยู่บ้านอื่นตกแห้งๆน้ำไหลมันก็ไหลลงมานะครับน้ำก็จะไหลห้วยเหมือนเดิมนะครับ น้ำจะไหลห้วยตลอดทุกปีเอาบ่ตลอดปีเนาะน้ำสิไหลห้วยตลอด ทุกปี น้ำจะไหลห้วยแอกตลอดปี ทุกปีโอ้ไม่ไม่ใช่ตลอดปีหมายถึงว่าฤดูน้ำนี่คือน้ำในแหกแอกนี่สิไหลตลอดเนาะครับ บ่ว่าบ้านผมสิตกคือบ่ตกแต่ว่าน้ำอยู่ในห้วยน่ะก็ไหลตลอดแต่ว่า กว่ามันจะผ่านมาหลายๆหมู่บ้านหลายๆอะไรมันก็แถวนี้มันเป็นดินเข้มเนาะเป็นดินเอียดดินเข้มนะครับเป็นดินเค็มน้ำในห้วยก็จะมีรสชาติกร่อยๆเค็มๆ มันก็สิ ใช้ทำการเกษตรก็ ได้ไม่ค่อยดีผู้ใดสูบใส่หน้ากะบางปีก็เป็นซ่าเกียร์นะครับเพราะว่ามันเข้มหลายจริงๆนะครับก็คือต้องให้น้ำมันให้น้ำมันได้ไหลก่อนถึงจะสูบมาใส่ข้าวได้นะครับ คือต้องรอให้น้ำมันไหลอันนี้ซะก่อนตอนนี้น้ำในในคลองมีไหมมีนะครับมีแต่ว่าถามว่าสูบมาอ่าไอ้ยังเกาะเขาเอินไหมม่านนะ วานเขาได้บ่กะ ส่วนมากสิผลเสียหลายก็ผลดีนะครับเพราะว่าน้ำมันมีรสชาติเค็มๆนะครับ คือก่อยๆว่ามันก่อยๆนะครับออกออกเค็มๆผุละเอาง่ายๆรส คือนี่แหละเห็นท่อ พี วี ซี ผมเยอะๆก็นี่แหละแต่ก่อนก็ไปสูบจากตรงนู้นแหละครับไปสูบจากคลองนั้นแหละขึ้นมาใส่แปลงนาแปลงนี้แหละครับเนี่ยซื้อมาสูบซื้อมาสูบใส่นี่แหละบัดยามมันแรงนะครับตอนมันแรงมันก็ต้องสูบนะครับหมายถึงว่ามันมันสิเข้มก็ต้องสูบนะครับเพราะว่าขันบ่สั้นเนี่ย เอากับบ่ได้ผลผลิตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลยเลิกแล้ว เลิกสูบแล้วเพราะว่า ถือคติว่า ไม่สูบเพราะว่า เขาบ่ได้คนอื่นกับบ่ได้คือกันจังซี่นะครับเออเขาบ่ได้เกี่ยวคนอื่นกับบ่ได้เกี่ยวคือกันเนาะ ก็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 เลยไม่สูบนะครับ หนึ่งมันลำบากวางท่อนะครับลำบากวางท่อลำบากตั้งเครื่องนะครับแต่ว่าถ้าผมมีมีเงินนะครับผมจะจ้างเขามาขุด ขุดวางท่อไปในพื้นดินเลยขุดลงเลึกๆเลยนะครับใส่เครื่องแมคโครหน่อยก็ตามขุดมาเลยมันก็ไม่ไกลนะประมาณสี่ร้อยเมตรนะสี่ร้อย ห้าร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรอะลงนี่เพราะว่านู่นนะครับตรงรั้วของเราตรงนู้นนะเอาลงมุมนั้นเลยนะครับสี่ จ้างเขามาฝังลงแบบฝังพื้นไว้แบบถาวรเลยนะครับไปย้ำนะก็ตั้งเครื่องได้เลยครับในอนาคตนะถ้าสมมุติว่าเราจะทำจริงๆนะครับวางวางรูปแบบไว้ถ้าเราจะทำจริงๆ หญ้าหญ้าวันนี้แสดงว่าหญ้าวันนี้ไม่ค่อยอร่อยนะครับไม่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 ค่อยอันนี้หญ้ามีกลิ่นนะครับเพราะว่าโดนน้ำฝนไป หญ้าโดนน้ำฝนก็จะประมาณนี้แหละกลัวก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วซึ่งมันเป็นแบบเขาเอิญนี่ยังล่ะซึ่งมันพื้นมันอะมันแค่แห้งไปเมื่อกี้นะครับมันแห้งไปซื่อๆนะครับแล้วก็พอมันโดนน้ำฝนแล้วกินกินจากพื้นดินกินจากหญ้าที่เคยแห้งมันก็ออกมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีกินนะครับ เจ้าหมูตอนผมก็ รอฉีดยา พยาธิเม็ดเลือดนะครับตอนนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง เป็นวัวสีแดง เอฟ หนึ่ง ตอนนี้อยู่ในคอกมีตัวเดียวนะครับ ของผมเนี่ย ถามว่าเขาไปสายแดงกันเบิดผมอยู่สายเทาอยู่นะครับ ไม่เคยมีความคิดว่าสายแดงจะมา ยึดคอกผมนะเพราะว่าผมไปสายเทานะครับผมไปสายเทาตั้งแต่ที่แรกแล้ว มัก ตอนช่วงที่แดงเขาเรียกว่าอะไรนะแดงที่ว่าแบบแดงพีคๆอีหยังกะ แดงถ้าไม่แดงไม่มีแรงเกี่ยวหญ้าของผมก็มีซ้ำนี่แหละครับนี่มีประดับ มีประดับ ก่อนที่จะซื้อตัวนี้เข้ามาก็ไม่มีนะครับมีแต่วัวขาวกับวัวสีมุมๆนะครับมีซ้ำนี่แหละก็เอาตัวนี้เข้ามาประดับ ทำไมถึงซื้อเข้ามาประดับได้เพราะว่ามันถือแล้วนะครับตอนที่ซื้อเข้ามาแต่ถ้าจะให้ซื้อตอนแพงนี่ซื้อว่าได้นะครับ ตอนนี้มันซื้อได้แล้วก็เลยซื้อนะครับ ก็เลยซื้อเข้ามา เป็นแม่ลูกแรกนะครับที่ผมไปแยกแม่มานะครับลูกได้เจ็ดเดือนแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็เอามาปล่อยให้เจ้าซูโม่พ่อพันธุ์คุมฝูงของผมเป็นคนผสมนะครับแล้วก็ได้ลูกตัวผู้ออกมานะครับ ลูกตัวที่สองนะครับแต่ว่าผอมนะครับ ลักษณะการกินเนี่ยกินหญ้าดีแต่ว่า กินหญ้าดีแต่ว่าน่าจะ มีโรคประจำตัว พยาธิเม็ดเลือดแน่ๆ สันนิษฐานซื่อๆนะครับเพราะว่าลูกตัวผู้มันหีดนมหลายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ลูกมันกับท่านในพ่อสิแบ่งออกนะครับ จะหย่านมก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ จะแบ่งออกก็ไม่ได้ราคานะครับขันมันได้ราคาเนี่ยผมแบ่งออกไปแล้วนะครับเพื่อที่ให้แม่มันเนี่ยเจ้าหมูตอนเนี่ยเป็นตัวพักฟื้นนะครับถามว่ากินหญ้าดีไหมกินหญ้าดีครับนะครับกินหญ้าดีกว่าสุโตในคอกผมหมดละ ลองจาก สูสีกับอีเลือดลอยนี่นะครับกับบักผูนี่ มีมันนี่แหละครับกินหญ้าดีกว่าหมูนะครับบ่ค่อยเรียกปานใดเนาะครับกินแต่นี่ที่แบบว่า แต่ว่า กินผสมโตนะครับกินไม่สมโต งัวมันเป็นงัวฉีโพนนะครับก็เอิ้นงัวฉีโพนมั้ง ตอนไปซื้อมาก็ ว่ามันหัวโลนนะครับหัวโล้นลูกแรกราคาถูกนะครับจัดเลยนะครับอืมหัวโล้นลูกแรกราคาถูกจัดเลย <laughs> แต่ว่าอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับแข้งคงแข้งขาดีหมดนะ เออ บึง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 ดักงัวผูผมนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะ ดู กล้ามเนื้อเหลี่ยมตัวนะครับสูงกว่าตัวเมียแล้วนะครับสูงกว่าตัวเมียตัวนี้ละสิบหกเดือนจะสิบหกเดือนละ สูงกว่าละ วันนี้หญ้าเยอะกันแล้วแต่สีเฮ็ดแล้วแต่สูบัดที่นี่ นอนเกียกอะนอนเกียกไปนะครับ วันนี้น่าจะได้เฝ้านะครับน่าจะได้มาเลี้ยงวัวนี่แหละเพราะว่า วัวมันขึ้นไปเมื่อวานขึ้นไป โนนเพิ่นนะครับโนนเพิ่นมนเข้าไปนะครับมนสายช็อตวัวเราไปไม่ถึงนะครับอีกอย่างหนึ่งวันนี้มันครึ้มไม่รู้ว่าสายช็อตวัวเรามาทำงานหรือเปล่านะครับ อ่านี่ก็ขุมวัวของเรานะครับขุมวัวของเรา ที เอฟ นะครับนี่ ที เอฟ วัวสแตนเลสของเรานะครับ ที เอฟ นะ โอ้ ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้สามเส้นว่าท่านได้ประกอบให้เพิ่นอยู่นะครับคาตาลีล่านะครับ นานๆมีออเดอร์แต่ก็ไม่ได้ประกอบนะครับนี่ก็ผอมนะ ตีแบน ที เอฟ นะครับตัว T กับตัว F เบอร์ศูนย์เจ็ดนะครับ ผม ที่บอกว่าผมต้องการมีวัวตัวอะไรนะวัวแม่พันธุ์สิบ สิบตัวนะแต่พอผมไม่ได้ผมไม่ได้กำหนดนะครับว่าต้องเป็นวัว เอฟ หนึ่ง สิบตัวหรือว่าวัวเลือดร้อยสิบตัวนะอันนี้ก็ผสมกันไปแล้วครับนี่มีทั้ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็เลือดร้อยเนี่ยครับก็เป็นครบสิบแม่พอดีนะครับสิบแม่พันธุ์พอดี สิบแม่พันธุ์ อ่ะแสดงว่าวัวตัวนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ พุ่นกองพุ่นนะครับเปลี่ยนอีกแล้ว สิบแม่พันธุ์ ได้หมดนะครับ เอฟ หนึ่ง ยันเลือดร้อยนะครับ ก็ อย่างที่เขาบอกอะไรนะดูวัวให้ดูหางอะดูนางให้ดูแม่นะครับ ดูหางเนี่ย กกหางไง ลามนะครับกกหางไงกกหางเงานะครับน่าสิประมาณนั้นนะครับ วัวก็ ดูเลือดร้อยผมก็ยาวนะเกือบเกือบถึงพื้นนะครับ ขนาดเล็กๆอยู่ตัวเลือดร้อยตัวตัวแม่ก็เนี่ยเกือบถึงพื้น แต่ว่าอาบอาบด้วยขี้ <laughs> ขี้จากนะครับ ก็ลูกลูกลูกบักซูโม่ก็ยาวเลยครับนะลูกบักซูโม่ก็ถึงพื้นเลยนะ ตัวนี้ลูกเจ้าซูโม่นะ แต่มันมีตัวหนึ่งที่เนี่ย น่าจะหางขาดหรือเปล่านะตอนน่าจะใช่นะ ผมว่านะเพราะว่าตอนเล็กๆตอนเล็กๆผมผมจะขายไปเป็น เอฟ สอง ไปมีคนมาดูแล้วเขาเขาตำหนิว่ามันหางมันสั้นนะเขาว่าหางมันขาดเนาะ หางมันสั้นเนาะแต่ก็แมนอีหลีเนาะหรือว่าหางมันขาดอีหลีวะเออวะ เพิ่นคือหูเนาะ หางมันขาดจริงๆนะผมว่านะ เออเพราะว่าตัวอื่นอย่างตัวเนี้ยถ้าหางมันไม่ขาดมันจะเป็นภูยาวทีนะครับพุ่นตัวพุ่นตัวไส้ขุมอยู่พุ่นนะครับ เคยขายไปตอนสี่สิบเอ็ดเอสี่ปีหนึ่งนะครับเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าหางมันหน่อย เพราะว่าเกิดเพิ่นก็สิยึดตำราว่าดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่จังซี่นะครับแล้วหางมันหน่อยผมก็บ่ได้สังเกตเลยเด้เอามันหน่อยอีหลีบอกแล้วว่าหางมันขาดนะครับแต่ว่าผมก็ไม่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 เชื่อว่าวัวหางผมมันจะหางขาดนะปลายหางขาดนะแต่ว่าพอพูดวันนี้ผมก็สังเกตเอออีหลีว่าขนาดงัวที่แบบบ่บ่ได้เป็นลูกบักซูโม่นะครับวัวที่เป็นแบบ อ่ะในคอกอย่างเงี้ยหางมันยังเป็นภูเป็นอย่างนะครับแต่ว่าวัวตัวนั้นยังเป็นเออ ขนาดเป็นลูกบักซูโม่นะ อืม นะตัวนั้นก็เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นที่พันธุกรรมด้วยนะ เนี่ย ดูแกงเลือดร้อยผมนี่แม่นี้กับเจ้านี่ เป็นยังไงสู้แกงเลือดร้อยผม อาเธอร์เจ้าโอโมจึงกึ่งบักกึ่งกึ่งนะครับ ดูนะครับดูหางนะครับดูหาง เบื้องหางนะครับ ฝ่ามือนะ หาง กึ่งจึงกึ่งกึ่งกึ่งจึง อ่า เหมาไปเลยสองก้อนสัว ไม่ต้องไปใส่เพราะว่าตัวนี้ที่ผมสังเกตเนี่ยมันมักสิกินอยู่หมองกองนี่นะครับก็เลยเอาลงไว้นี่สองก้อนนะครับ แล้วก็กินเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็ว่าล่อขอดเดือนเมษานี่ก็ ใจจดใจจออยู่คือกันนะครับเนี่ย นมก็เริ่มตึงแล้วเนี่ย ซูมให้เบิ่งกัน หัวนมก็เริ่มตึงแล้วเด้ แต่ว่าเต้านมเต้าเต้าไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่าหัวนมตึงแล้วแต่ว่าผมก็คิดว่าน่าจะไม่นาน น่าจะอยู่ในเดือนนี้ นี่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 แม่นี่สิเป็นคือยังคว่ำเพิ่นวายลีนะครับนี่นี่นี่หางคนว่าปลายหางมันขาดเนาะแม่นี่ดีแหละครับนี่ปลายหางขาด ตอนนี้หน่อยอาจจะแม่เหยียบนะครับปลายหางขาดแน่นอน นี่ตัวนี้กับ ตัวนี้ก็เป็นลูกบักซูโม่คือกันครับเนี่ยมีสามตัวนะครับอยู่ในคอกอันนี้ก็ ถือว่าไม่ขาดแต่ว่า ก็น้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ที เอฟ ศูนย์ สอง เอฟ สอง ข้างหน้านะครับ ตอนที่ขายไปปีหนึ่งเพิ่นว่าเบิ่งว่ามันหางมันขาด เพิ่นก็เลยบ่สู้ราคานะครับแต่ว่าถ้าได้ราคาที่ต่ำกว่านั้นนะเพิ่นสู้อยู่แต่ว่าราคาที่ผมขายตอนนั้นมันก็ตึงนะ สามสิบกว่านะ ตอนนั้นนะครับตอนที่กลัวราคาแพงนะครับตอนนี้ก็ตั้งท้องเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เป็นแม่พันธุ์ของเราอ่าก็โอเคอยู่ เป็นไปส่วนหญ้ากองนี้ก็ <laughs> ที่เอามานะครับเนี่ยตากแดดตากลมตากฝนไปนี่แหละครับเนี่ย เป็นหญ้า ไหนนะครับผมจับให้ดูนะดูนะครับหญ้าไหนมันก็สิเฮ็ดแห้งได้จังไดเนาะครับเบิ่งได้ไหม สางหยางอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่รู้หรอกเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดแหละครับแต่ว่าเฟี้ยงก็ขนาดเฟี้ยงก็ยังเฮ็ดได้เนาะ ทำได้หมดนะครับ ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเรามีเยอะถ้าเราทำไว้อย่างเงี้ยเอาไปทำหญ้าแห้งไว้แล้วก็ม้วนไว้เป็นก้อนเป็นก้อนน่าจะกินดี อาจจะกินดีหรือกินเท่ากันกับฟางแต่ว่าประโยชน์น่าจะเยอะกว่าฟางอย่างนี้นะ น่าจะเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ก็ไม่กินอยู่นี่เพราะตัวแดงหมูตอนก็ไปกินอยู่พุ่นนะครับ กินมุมมับมุมมับมุมมับอยู่พุ่น ส่วนแกงนี้ก็อันนี้ก็เป็น ก็เป็น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง เอฟ สอง ตัว น่าจะปีหนึ่งได้แล้ว แต่ว่า ฉีดยาฆ่าพยาธิไปแล้วไม่ไม่ไม่แสดงผลเท่าไหร่นะครับนี่ตกน้ำเลี้ยงเลยครับว่าตกน้ำเลี้ยงนี่ขี้โผอ่องป่องเลยนะครับเนี่ย แต่ว่า ลูกเจ้าซูโม่เนี่ยสังเกตได้เลยนะครับต่างนะครับต่างเนี่ยต่างข้อต่างอย่างสีใหญ่สีเป็นเหนียงสีเป็นเนี่ยเขาเอิ้นเหนียงเนาะ แต่ว่าลำตรงลำตัวอาจจะตกน้ำเลี้ยงอยู่แต่ว่าพวกต่างพวกอย่างก็ยังอยู่คือเก่านะครับพวกไอ้อย่างก็ลึง ลึง ชีดกระชับนะครับชีดกระชับ ลูกเจ้าซูโม่นะครับเพราะว่า เพราะว่าองศาลึงของมันเนี่ยโอ้สุดยอดเป๊ะเลยไม่เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้องศาก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมเบิ้งใส่กับบักซูโม่แล้ว บักซูโม่นี่เป็นแบบ ลงมาเป็นแบบโค้งเลยนะครับจากคนลืบมากับรับใส่ ปลายปลายลึงเลยจะจะไม่มีติงตีนก้อนสีหอดปลายลึงออกมาอีกนะครับสีมันมีแงกออกมานี่เนาะนี่ของบักซูโม่จะเป็นโค้งมาเลยนะครับเป็นอันนี้เลย เป็นบอกโอ้โหแบบผมเบิงผมมาเบิงที่หลังผมก็แล้วโอ้โหมัน อีดีว่ะ แม่นที่ดีเป็นพ่อพันธุ์ที่แบบ อ่ะ โอเคนะ เนี่ยเนี่ยลูกลูกบักซูโม่นะครับตัวนั้นนะ ปลาย ปลายไส้บือมันสิบ่ย่อนนะครับเขาเอิ้นปลายไส้บือมันสิบ่ย่อน แต่ว่าพวกนี้ถ้าปลายไส้ดือหย่อนหย่อนนี่น่าจะเป็นบัดสิเป็นไหลูกแล้วมันสิเอียงก็สิเป็นแบบ สิเป็นแบบอ่างไงที่เขาเอิ้นสิเป็นอ่างไงเหมือนกันเนาะไม่เหมือนกับตัวนี้นะ ตัวเลือดลอยมาจากท่าพระไม่ค่อยมีนะครับ สะดือนี่ชิดเลยข้างล่าง เขาเรียกว่าเอวม้านะเอวม้าวัวเอวม้า เพิ่นว่าจังสี่กับบ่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 ค่อยดีปานใดนะครับบ่ค่อยดีปานใดแต่ให้มันมีลึงมีอะไรสักหน่อยนะครับนี่ เห็นบ่ครับ งัวทองมานะครับเขาเอิ้นงัวทองมานะครับ มันบ่มี มันมีสองตัวนะที่เหลือเหลือเงียนประมูลนะครับ มีอีกอีกตัวหนึ่งก็เป็นอ่าลึงอะไรดีนะครับ แต่ว่าตัวนั้นมันตัวเล็กกว่านี้ ผมก็เลยมองดูว่าเอาตัวใหญ่ไปก่อนละเออ มันสิทองมากว่าทองมากอะสามว่าแตตัวใหญ่นะครับ ก็เลยได้มานะครับ ส่วนแม่นี้ก็ สาขโมแล้ว ป่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันมา พอสมควรแล้ว ใครมี ข้อมูล ดีๆอยากแบ่งปัน หรือใครมีข้อสงสัยซักถามก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมตอบได้ผมก็จะเอามาตอบ หรือว่าคำแนะนำดีๆผมก็จะได้เอานำมาใช้ในคอกวัวของผมนะครับ คำแนะนำอันไหนใช้ ตอบไม่ได้ก็ไม่ได้ตอบนะครับ นี่ บรรยากาศ ครึมๆ ปล่อยวัวของเรา เดี๋ยวต้องไปเข้าไปทำธุระแล้วก็จะเดินออกมานอนเฝ้างัวนะครับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันสิขึ้นวัดหรือว่ามันสิขึ้น อ่า โน่นเพลินนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ